PlayStation 5 Slim เครื่องนี้นะครับเข้ามาด้วยอาการมีความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนที่ว่าเนี่ยนะครับ มันมีการแจ้งเตือน นะครับ ว่าเครื่องของ PlayStation 5 ของคุณเนี่ยความร้อนขึ้นนะครับ เราจะทดสอบด้วยเกม Final Fantasy นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นลองดู นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกม ทุกเกมแหละครับ ถ้าเอามาเล่นในเครื่องนี้เนี่ย จะขึ้นว่าเครื่อง PlayStation 5 ของคุณร้อนเกินไปแล้วก็ให้ปิดเครื่องนะครับ แต่ในตรงนี้เนี่ยเรามาทดสอบลองดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าการระบายอากาศในเครื่องเนี่ยทำได้ไม่ดี นะครับ แล้วก็มีเศษสิ่งสกปรกนะครับอยู่ อุดกั้นขวางช่องทางระบายอากาศ นะครับ ภายในเครื่องเลยครับ ปกติเนี่ยจะมีการ ดูด อากาศนะครับ เข้าไปทางด้านบนของเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยออกทางด้านหลังของเครื่อง นะครับ อีกอันนึงที่มีปัญหาก็คือโลหะเหลวระบายความร้อนนะครับ เสื่อมสภาพหรือว่าขาด นะครับ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เครื่องมีปัญหาเรื่องความร้อน แจ้งเตือนเรื่องความร้อนนะครับ อาการแบบนี้ถ้าเราเจอในเครื่อง PlayStation 5 นะครับ เราควรจะรีบทำการแก้ไขนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆอาจจะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้นะครับ เวลาที่ ไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ บางเครื่องเนี่ยครับอาจจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนก็จริงนะครับ แต่อาจจะมี อาการคือตัดดับไปเลย แล้วก็ ขึ้น ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดแล้วก็ตัดดับไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เป็นแบบไหนนะครับ สาเหตุที่ใช้เกมนี้เป็นการทดสอบเพราะว่าเกมนี้กราฟิกทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ใช้กำลังขับของเครื่องเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ นี่เครื่องยังเล่นได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ตัดดับนะครับ ก่อนที่จะตัดดับเนี่ยก็จะมีเสียงพัดลมดังค่อนข้างดังนะครับ นี้แสดงว่าเครื่องนี้จำเป็นจะต้องทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโลหะเหลวระบายความร้อนนะครับ อย่าปล่อยเครื่องทิ้งไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้นะครับ